ทุกคนคือจะมารีวิวตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะกอยทาแป้งที่หน้าแล้วนะ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็น blush นะคะ ตัวทาแก้มกับทาปากหรือทาตาหรือทาอะไรก็ได้นะ มันจะปรับค่าตาม pH ของเรานะคะ หน้าตาเขาน้องเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เออประมาณนี้นี่ประมาณนี้นะคะ สีมันก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แต่พอทาแล้วนะ คือตอนแรกกอยอะแต้มไปนะ แล้วกอยอะก็เนี่ยไม่ได้รอแล้วกอยก็เกลี่ยเลยนะ แต่จริงๆมันต้องรอเห็นปะให้มันขึ้นสีแบบเนี้ยแล้วเราค่อยเกลี่ย เฮ้ยสีมันก็น่ารักมากนะคะ ใช้ได้เลยนะ คือแบบโอเคอยู่นะคะ เดี๋ยวเราแต้มฝั่งนี้ด้วย เนี่ยนะรอแป๊บนึงนะคะ คือกอยชอบนะแล้วมันเหมือนเขามีตัวบำรุงด้วยนะ คือมันจะแบบช่วยให้บำรุงได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะรู้สึกว่ามันจะแบบ ข้อเสียของมันก็คือรู้สึกว่ามันจะมันๆนิดนึงนะ อ่ะ นี่นะคะ นี่นะ เห็นไหมสีมันน่ารักมากเลยนะคะเดี๋ยวทาปาก รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะสีขึ้นชัดขึ้นนะคะ ต้องทิ้งไว้สักระยะนะ เออ คือมันก็สีน่ารักมากเลยดูดิ เดี๋ยวทาที่ตานิดนึง ตานิดนึง รอแต้มแล้วรอให้มันออกสีแป๊บนึงนะคะ แล้วค่อยเกลี่ยเนาะ เห็นไหมปากออกไหมเนี่ย นะคะ ก็ค่อยๆเกลี่ย เห็นไหม คือกอยจะบอกว่ามันดีมากนะ สีเขาน่ารักมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างติดทนอยู่ระดับหนึ่งนะ แต่ว่าข้อเสียที่กอยรู้สึกได้คือมันมันค่ะ พอทาแล้วเรารู้สึกว่ามันมันความเราจะชอบความ matte ๆหน่อยใช่ไหม เราก็เลยรู้สึกว่ามันมันนะคะ ดังนั้นวิธีแก้นะคะ ซึ่งมันแก้ได้ ก็คือถ้าเรารู้สึกว่ามันมัน เกินไปนะคะ เราก็เอาแป้งพับ นี่ โปะทับมันอีกทีนึงเพื่อลดความมันมันนะคะ ให้มัน matte ขึ้นมานิดนึง เนี่ยนะ แล้วอะไรเนี่ยเออเนี่ยนะคะ พอแปะปุ๊บมันก็จะหายมันได้นะคะเนี่ย เนี่ยมันก็คือจบแล้วมันก็คือช่วยได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันมันแต่นอกนั้นคือดีเห็นไหมสีปากมันก็เริ่มออกแล้วเนี่ยแต่สำหรับปากคือชอบเลยมันทำให้ปากดูแบบสุขภาพดีอะแล้วก็แบบมันๆนะแต่ว่าถ้าตรงหน้าก็คือถ้ารู้สึกว่ามันก็คือใช้โปะแป้งเนี่ยมันก็จะสีมันก็จะออกแบบน่ารักน่ารักนะคะ ถ้ารู้สึกว่าแบบเออมันยังไม่ชมพูพอเราก็อาจจะแบบป้ายเพิ่มอะไรแบบนี้แต่สำหรับกอยก็ถือว่าชอบนะเนี่ย เมื่อกี้อาจจะแบบรอให้สีเนี่ยรอให้สีมันขึ้นแป๊บนึงก่อน เห็นไหมมันจะเริ่มขึ้นมาแล้วค่อยๆเกลี่ย เมื่อกี้รู้สึกอาจจะสีอ่อนไปหน่อยพอเราตบแป้งปุ๊บมันก็จะจางใช่ป่ะ สีน่ารักเนาะดูดิ เห็นปะ นี่ไม่ได้ขายนะมารีวิวเฉยๆเห็นในโฆษณาเยอะมากปรับค่าตาม pH เห็นไหมเนี่ยมันจะมันเห็นไหมทุกคน ดังนั้นนะเราก็ใช้แป้งฝุ่นก็ได้มั้งแต่อันนี้พอนั้นปุ๊บมันก็เหมือนอาจจะแบบทำให้แบบจางลงนิดนึงสีอะมันก็ drop ลงหน่อยพอเราแปะแป้งอะเนี่ยมันก็จะลดความมันได้ ก็โอเคแล้วค่ะก็สีน่ารักกุ๊กกิ๊กดังนั้นนะคะลองไปหาตามกันดูนะคะไปสอยมาจากใน Shopee 290 บาทนะคะ ดีงามมาก บ๊ายบาย